สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Spoon นะครับ วันนี้เนี่ย เราจะมาล้างแค้นไอ้พวกนี้กันนะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เอ้ยมาดีกว่า มาดีกว่าตูจะล้างแค้นให้หมดเลย โดยเฉพาะไอ้พวกที่มันใช้ค้อนยักษ์เนี่ยช้อนยักษ์ ค้อนเลยล่ะช้อน งงมึนตึบไปหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวอย่างแรกเลยครับ เหมือนที่เคยครับเราจะต้องไปรอช้อนทองก่อน ช้อนทองจำเป็นสุด ซึ่งเป็นของที่เดย์เนี่ยเราไปเก็บช้อนทองกันก่อนครับ เราไปรอช้อนทองกันก่อน สิ่งต่อไปครับคือช้อน เหล็ก เดี๋ยวนะ ทำไมมันมีคนหนึ่งหาย อย่าบอกนะว่าช้อนทองมันเกิดไปแล้ว แล้วคนนั้นเขาหยิบไปแล้ว แล้วมันทำให้ผมนั้นต้องเสียใจและเศร้าสร้อยและเหงาหงอย โอ๊ย เฮ้ย โอ้โอ้โอ้แล้วมันไกลซะด้วยนะ ไอ้เจ้าโกดจากปิกาโชพวกนี้นี่ เฮ้ย ผมรับไม่ได้ เดี๋ยวผมจะต้อง ไปฆ่าเขาใหม่ครับ อย่านะไม่เอาไม่เอาไม่อยากตายไม่อยากตายไม่อยากตายกระโดดลงนิดนึงปึ๊บกระโดดขึ้นนะครับ กระโดดลงครับ กระโดดขึ้นนะครับ กระโดดลงครับ กระโดดขึ้นนะครับ เราจะล่อเขาอย่างนี้ไปเรื่อยครับกระโดดลงครับ โอ้ย ไม่ช้อนทองผมว่าช้อนทองมันใกล้จะเกิดแล้วนะ ขอให้เกิดใกล้ๆกับช้อนทอง ขอให้เกิดกับใกล้ๆช้อนทองไม่ใกล้เลยสักนิดเดียวแต่ก็ใช้ได้อยู่เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปก่อนครับเดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปที่ตรงนี้ก่อนครับเราต้องอันนี้นิดนึงครับ เดี๋ยวเราจะไปตีฝั่งเขาครับ ฮ่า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  ฮ่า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  มานี่ดิ ขึ้นมาดิ แตกคู่ไปดิ แตกคู่ไปดิ แตกคู่ไปสิ โอเคครับศึกตัดสินระหว่างบอดี้กับผมก็เสมอกันครับ <laughs> แต่ผมมาไวกว่าครับเพราะฉะนั้น ช้อนทองก็ต้องเป็นของผม easy สิ ต่อไปเป็นช้อนเงินครับ เดี๋ยวตอนนี้เราได้ช้อนทองแล้ว แล้วหลังจากช้อนทองก็เป็นส้อมครับแล้วเราก็จะเป็นอันที่ยากที่สุด นั่นก็คือช้อน ยักษ์ ว้าว ว้าว ซึ่งบอกเลยมันโคตรไม่ดีเลยครับเพราะว่า ถ้ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ไป ผมไม่สน no care no care ผมต้องได้ช้อน ช้อนยักษ์มันผมว่ามันน่าต้องเกิดที่วิหารนั้น แน่ๆ ไอช้อนยักษ์มันต้องเกิดจากวิหารนั้นแน่ๆผมก็ยังไม่เคยแตะช้อนยักษ์เลยนะ แล้วก็อยากแตะด้วย หรือว่าช้อนยักษ์มันไม่ให้แตะวะ มันไม่มีทางให้แตะอยู่แล้ว ยังไงมันก็ไม่ให้แตะ ยังไงถ้าเกิดไม่เติมก็ไม่ได้แตะโอเค อย่างนั้นเหรอผมว่าไม่น่าใช่นะ ช้อนทุกช้อนต้องเท่าเทียมทัน เท่าเทียมกันเป็นไรลิ้นเนี่ยลิ้นพัน มาดิวะ เออไป เราแค่จะเอาช้อนอย่ายุ่งกับเราเลย ขอร้อง เราก็แค่อยากได้ช้อน ลาก่อน ผมรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้ตายแค่ส่งเขาให้ออกจาก ที่ที่ผมอยู่เฉยๆผมไม่ชอบฆ่าใครอยู่แล้วครับ เราแค่พาเขาไปที่ที่อื่นโอเค ไปที่อื่นไป ผมฆ่าเขาไปได้ไงวะน่ะ เดี๋ยวผมรีบกลับเข้าเมืองก่อน ผมยังไม่อยากตาย มา อาจจะปี้โก อย่าพึ่งอย่าพึ่งผมยังไม่อยากตายผมยังไม่อยากตายไม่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 โอ๊ย ไม่ ผมรวบรวมช้อนมานาน ไม่ผมโกรธแค้น ไอ้แน่ แล้วระยะแม่งก็โคตรไกลเลยนะ แต่ผมก็ยังสู้เขาไม่ได้ครับ นั่นผมข้ามทุกช้อนทงช้อนทองพวกนี้ไปเลยก็แล้วกันดีไหมเนี่ย ไป ผมต้องได้ช้อนทอง yes ผมได้ let's go เฮ้ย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 มันเขาจะฆ่าผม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 ไม่ผมยังไม่อยากตายไม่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 คนระดับถ้าเกิดเราอยู่คนระดับกับช้อนยักษ์มันก็ไม่มีสิ่งที่น่ากลัว มันก็ไม่เป็นสิ่งที่น่ากลัว ถ้าเกิดเราอยู่คนละระดับถ้าเกิดเราอยู่คนละระดับ มันก็ไม่น่ากลัว มันก็ไม่น่ากลัวมันก็ไม่น่ากลัวมันน่ากลัว เร็วๆ บอกตัวเองไว้ไม่ ถอย ไอเวทนี้ ผมรวบรวมช้อนมายาวนานกว่า 48 ล้าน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 ปีนะ รู้ไหมเนี่ยมันใช้เวลาโอ้โหแล้วดูมันเด้งประมาณ1 2 3 4 5 6อะดูดิ ขี้โกงเสร็จ รู้แบบเห็นแย่งช้อนแต่ก็ไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้ รู้ไหมคนเสียใจเนี่ย แต่ไม่หาช้อนยักษ์น่าจะหายากด้วยแหละ น่าจะเป็นของแรเทม นั้นเดี๋ยวเราไปเอาพวกช้อนทองมาก่อนดีกว่าตอนนี้เราโมโหนั่นมากเลย ต้องมีการสู้กันแล้วแหละ แอบเลย นายคิดเหรอว่าน่าจะแอบเราพ้นน่ะฮะ เราแรงแค้นสูงนะเพื่อน นั่น เราแรงแค้นสูง มาดิวะไม่โดนพื้นต่างระดับ อุ้ย เดี๋ยว ไป ลาก่อนขอให้โชคดี เฮ้ย yes รู้สึกโล่งมากเลย หลังจากที่ได้ ชำระแค้นเขาเนี่ย รู้สึกโล่งอกจังเลยอ่ะ โล่งอกจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาตรงนี้นะครับ เฮ้อฟรีไง รอช้อนทองครับตอนนี้ผมโล่งมากเลย หลังจากที่ล้างแค้นเขาได้สำเร็จเนี่ย รู้สึก โล่ง โล่ง สบายมากเลย อย่างงี้เก็บกดนานละอย่างงี้มันฆ่าผมตลอดเลย แล้วในที่สุดผมก็ฆ่ามาได้ มันรังแกผมมานานแล้ว ผมเก็บกด โบนี่บูมบูม เรียบร้อย ไอ้นี่ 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 ผมจะล้างแค้นมันอีกรอบหนึ่ง เอาให้มัน สมใจ สมใจ เอ้ยมันไม่ตาย เฮ้ย ไอ้นี่มันไม่ตายว่ะ ผมจะต้องฆ่ามันให้ตาย ไม่งั้นผมจะไม่ อันนี้ตายไปซะนะเถิดไอ้นี่มันฆ่าผมมาหลายรอบ <laughs> สมควรโดน เดี๋ยวนะ ใครมันแย่งช้อนอากาศผมเนี่ยผมก็โกรธนะ ใครมันแย่งช้อนอากาศผมเนี่ย แตก ใครคิดจะแย่งช้อนอากาศผมต้องเสียใจ โอ้โหปลากลัวพลาดอีก พวกอ่อน หนีหนี มา ผมได้มุมดีกว่าไป ล่วงไปเลย ไอ้นี่ก็ล่วงไป อุ๊ย เออ ตีมาเลยตีมาเลย ตีมากทำดี ต่อไปเหลือแค่ส้มกับช้อนยักษ์ครับ เราก็จะรวบรวมช้อนได้แล้วหลังจากที่เรากำจัดศัตรูคู่แค้นคู่อริแล้วก็คู่ทุกอย่างเลย เฮ้ยมันช้อนยักษ์มันมาแล้วอ่ะไอ้ ไม่น่าเลยน่าจะมาไวกว่านี้สักนิดนึง โอ้ยรู้สึกเสียดายนะแต่ก็ไม่ได้เสียดายเลยขนาดว่าผม มีการเรียนรู้ที่มากขึ้นละ เราควรตีนะ Counter Strike Counter Strike อ๋อไม่สวยเลย มันมีโอกาสที่จะเด้งเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่า แม่งเด้งโคตรน้อยเลย เออเด้งสูงๆ yes ไปเด้งหน่อยเอ้าไม่เด้ง อะไรวะเนี่ย นั่นก็อีกรอบนึงมา ขอเด้งสูงๆ เด้งสูงๆไม่เด้งสูงเลยเด้งสูงๆคือมันจะมีโอกาส นิดนึงก็ที่สามารถมันจะแบบลอยขึ้นแบบ ผิดกฎฟิสิกส์ได้ครับแต่ว่ามันก็จะแค่โอกาสนิดนึงอะนะ เฮ้ยเฮ้ยโหโหโหแม่งเด้ง3ทีเลยว่ะ เดี๋ยว แก้แค้นกัน โอ้ไม่ อะ ไม่เป็นไรครับ เราเกิดมาเราก็จะได้ช้อนทองอีกแล้ว ได้ช้อนทองแล้ว let's go ช้อนเหล็กอยู่ตรงนั้น มันคือช้อนกระดาษ ผมจะฆ่าเขา โอเคครับขอบคุณ เราไม่เอาช้อนกระดาษก็ได้วะเฮ้ยแต่ช้อนกระดาษมันก็ดีนะไม่เป็นไรหรอก ช้อนกระดาษมันมีโอกาสเด้งสูงไง เอาไว้ผลักไกลๆได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถอดใจช้อนอากาศละ เอาแค่ช้อนทองมันก็ดีอยู่มันก็เด้งไกลไอ้ สดชื่น มันสดชื่นที่ไหนเรา รอช้อนทองครับ บอกตามตรงเลยว่ามันแบบ หนร้อนมากเลย เดี๋ยว เราจะต้อง รอครับ ชึบ โอเค รอ แล้วก็รอ เฮ้ยมันมีเสียงด้วย คุณฟังเสียงชัดๆนะ เห็นได้ยินเสียงไหม มันเป็นเสียงแบบจูด เป็นเสียงจากสวรรค์ครับ ไม่มีอะไรทำว่างจัดว่างจัด โนจิตโนจิต ดูกวนช้อนครับกวนช้อน ดูมือซะก่อนเป็นไงมือระดับเทพครับ เป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะ เด ทำไมช้อนทองมันไม่ยอมเกิดสักทีวะเนี่ย ผมก็รอมานานแล้วนะ เฮ้ยช้อนมีออร่าวิบวับ อุ้ยเฮ้ย เบคอน คุณทำอย่างนี้กับผมทำไม เออไหนๆก็มาตรงนี้ละ โอ้ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารออันใหญ่เลยก็แล้วกัน อยากแตะอันใหญ่สักครั้งในชีวิต หวังว่าจะได้นะ อยากแตะช้อนยักษ์สักครั้งในชีวิตอ่ะ ก็ต้องสักครั้งในชีวิตแหละช้อนยักษ์เนี่ย มันต้องสักครั้งในชีวิต เฮ้ย เดี๋ยวเรารอเรื่อยๆครับ ใจเย็นๆแล้วก็รอ ใจเย็นๆล่มๆไม่ต้องหัวร้อนแล้วก็รอ รอ แล้วก็รอ แล้วก็รอ แล้วก็รอครับ ชีวิตก็เป็นประมาณนี้แหละถ้าเกิดอยากได้ช้อน ก็ไม่ควรไปเสี่ยงครับไอ้ข้างล่างมันป่าเถื่อนกันครับ คุณเห็นไหมไอ้พวกข้างล่างมันป่าเถื่อนกัน จะอยู่ทำไมล่ะ เดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวผมลงไปแทงสักรอบหนึ่งดีกว่า ขอแทงหน่อยนะครับจูฮู แทง <laughs> อุ๊ย ขอโอ้ย ไอ้ฉลามอะผมนึกว่าไอ้นั่นซะอีก เกิดตรงนี้ด้วย จะรอได้ไหมผมว่าผมไม่รอเลยเดี๋ยวพลาดช้อนยักษ์ ผมไม่อยากพลาดช้อนยักษ์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแสดงว่าช้อนยักษ์มัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมไม่อยากสู้กับไอ้นี่เลย อันนี้มีช้อนทองกับ แล้วดูช้อนผมบัก ตายแป๊บ ผมไปเอาช้อนอากาศดีกว่าช้อนอากาศน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในตอนนี้เท่าที่เราจะทำได้ โอ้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  รีบขึ้น โอเคโอเค พอเขาตีเบ้าเขาก็ไม่เอาแล้วครับเพราะว่ามันเสี่ยงเกิน ฟึบฟึบลงดีกว่าครับ ฮึบ อุ้ยไม่โดน อุ้ย ไม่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  เฮ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้นี่ ผมต้องฆ่าเขาได้ผมจะปฏิญาณตน ว่าผมจะฆ่าเขาอีกรอบหนึ่ง แล้วเขาจะต้องได้เสียใจในวันนั้น เฮ้ย เมื่อวันนั้นมาถึง ผมจะได้ล้างแค้น จากไอ้นั่นผู้บ้าคลั่งในการต่อสู้ เฮ้ยผมจะล้างแค้นเขาตอนนี้เลยก็แล้วกัน การล้างแค้นนี่มันหอมหวานเหลือเกิน รสชาติมันน่าจะดีนะโอ้ช้อนทอง ขอหน่อยก็แล้วกันนะครับเอ้ย ว้าว รสชาติ อร่อย มาดิ โอ้โอ้โอ้ไม่สู้ไม่สู้ มันกวาดไม่โดนนะ มันกวาดไม่โดนครับ มันกวาดไม่โดนเดี๋ยวเราเอ้ยเดี๋ยวเราต้อง ทุบมันให้เดี๋ยวอย่าพึ่ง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 ครับอย่าพึ่งอย่าเลยมาเดี๋ยวมาว้า ยพุ่งเราจะพุ่งไปสู้ครับ ไม่ โอ้กระเด็นอีกแล้ว เดี๋ยวโอ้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  มาดิวะ ต้องล้างแค้นละ จังหวะทอง ถ้าเกิดเราอยู่พื้นประมาณแถว พื้นประมาณแถวนี้กำลังดีครับ เพราะมันจะเป็นพื้นที่แบบปลอดภัยสำหรับการ โดนช้อนยักษ์มากที่สุดครับ <laughs> โอ๊ยไอ้นี่ ดูท่าเหมือนจะเป็นคนไทยด้วยนะ เสียใจจัง รอช้อนยักษ์ดีกว่าครับ ผมว่าเราคลิปนี้เนี่ยน่าจะจบก่อนที่ช้อนยักษ์มันจะเกิดเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไปล้างแค้นก่อนดีกว่า โอ๊ย อีกชีวิตหนึ่ง เราจะต้องล้างแค้น เฮ้ย โอ้เมื่อกี้ถ้าเกิดผมรอนะผมได้ช้อนยักษ์ แล้วผมก็ไปล้างแค้น โอ้ น่าจะรออีกสักนิดนึง ผมรีบฆ่าคนนี้ก่อนเลย โอ้ยตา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 ย ตายรัวๆช้อนยักษ์มันโกงจริงๆ เดี๋ยวมันต่อยได้จริงไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราลองก่อน ไม่ได้เราต้อง reset เพราะมันเกิด bug ใช่ เรียกตีมัน ตายยังมันอะ ถ้าตายนี่ โอ้ ตาย เยี่ยม ในที่สุด ผมก็จะได้ปิดคลิปแล้ว โอเค นั้นก็ได้เวลานี้เราละ ปิดคลิปกันแล้วนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกิ้งๆ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม